คำถามต่อไปผมอยากจะถามพี่คือผมฟังเรื่องธุรกิจเรื่องของพี่มาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่า คนเราอ่ะอย่างที่พี่เริ่มมาชีวิตพี่ค่อนข้างลำบากมาก่อนเริ่มจากศูนย์เลยดีกว่าไม่ใช่ว่าเริ่มจากศูนย์ชีวิตพี่โคตรฮิปฮอปเอาจริงๆ
อืม ติดลบมีน้องด้วย
ใช่ ใช่มีน้องด้วยแล้วน้องพี่ก็ไปบวชด้วยไอ้นั้นก็ไปบวชใช่ไหมนั้นไปบวชก็คือผมจำได้ว่าชีวิตพี่แม่งฮิปฮอปมากเพราะว่าพ่อเป็นพระน้องเป็นพระตัวเองต้อง
ใช่
struggle อยู่โลกข้างนอกคนเดียว
จริง
เป็นผู้หญิงคนเดียว strong มาคนเดียว พี่เริ่มรู้ตัวได้ยังไงว่าตัวเองแม่งดังแล้วอะเพราะพี่เริ่มมาจากแบบการที่ไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่เคยคิดทุกวันนี้ก็ยังไม่คิด
ไม่พี่รู้ได้ยังไงว่ามีผู้ติดตามเยอะเริ่มรู้ได้ไงว่านี่คือ reputation
คือมัน เป็นตัวเลขอ่ะ
อ่า
มันเป็นตัวเลขแล้วเรารู้สึกว่า100,000ก็เยอะแล้วนะแล้ววันเนี้ยก็คือพอมันขึ้นล้านอ่ะมันก็ยังคงเป็นตัวเลข แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือเวลาที่เราไปเจอคนข้างนอก
อืม อืม
แล้วเขาจำเราได้
อืม
เริ่มจากแฟนเขาอย่างสมมุติว่าเราพูด
อืม
เขาไม่เห็นหน้านะใส่แมสปิดปากเราพูดเขาจำเสียงเราได้ผู้ชายสะกิดผู้หญิงเธอเธอเธอคนนี้พี่นุ่นที่เธอดูทุกคืน
อ่า อืม อ
แล้วก็คือกลายเป็นแบบเราเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเพื่อน
ื ม ใช่
คือเราจะ represent ว่าแฟนคลับเราคือเพื่อนไงเราก็อ่ะเวลาเพื่อนเจอจำได้แม้จะไม่แต่งหน้าหรือใส่แมสหรือหน้าสดๆพังๆอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มคิดว่าโอเคมีคนรู้จักเราเยอะนะอะไรอย่างนี้
อืม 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 ไม่ใช่จำได้ธรรมดาจำได้ดีด้วยพี่นุ่นเป็นคนที่ character หนึ่งอย่างนะคือเสียงดังมากคนที่เสียงดัง
ออกไปข้างนอกก็ไม่ดังจ้า
ไม่จริง
สู้โฟร์ไม่ได้จ้า
ไม่จริงคือเรียกได้ว่าแสดงว่า character ของพี่เป็นคนที่ character โคตรชัด
จริงเหรอ
ชัดมาก
แต่เราอะตัวเราเองจะไม่รู้นะ
ๆใช่ใช่ใช่
ต้องแบบให้คนนอกมองมา
ใช่คราวที่แล้วผมคุยกับซอฟปอมซอฟปอมมาพูดประโยคประมาณนี้เหมือนกันว่าแบบเหมือนเราอ่ะจะไม่มีทางรู้หรอกว่าเราอ่ะเป็นคนยังไง
อืม ใช่ใช่
ภาพลักษณ์เราเป็นยังไงจนกระทั่งมีคนอื่นมาบอกเราว่าเราเป็นอย่างนี้นะ
เพราะเราแต่จริงๆจะบอกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีวันรู้ด้วยว่าเราดังถ้าเราคิดว่าดังอะแม่งไม่ดัง
เรา อืม
ถ้าเราคิดว่าตัวเองดังปุ๊บไม่ดังทันที
ผมก็คิดว่าตัวเองไม่ดัง
อืม
ก็ไม่ดังจริงๆ
อยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ coolkids นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ coolkids Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง coolkids Thailand ค่ะ